คำพูดสุดท้ายที่อยากจะบอกแฟนคลับแปดริ้วทุกท่านนะฮะ ก็คือรักคุณยิ่งกว่าใครครับโอกาสหน้ามีได้พบกันอีกแน่นอน รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจ ว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ ใส่ลูกปิดแล้วรีบปิดตอนแค่ไม่เปิดตอนรักใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ในห้องหัวใจของคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับปากความรักจากไป ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ต้องปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ เอาปรบมือกันหน่อยนะ ท้ายและสุดท้าย รักแต่คุณ รักแต่คุณ แต่คุณรักคุณหมดใจ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับปากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ทำปิดประตูห้องได้ดังใจจะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร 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 ขอบคุณครับสำหรับเสียงปรบมือนะครับขอบคุณมากและเสียงปรบมือให้กับตัวเองด้วย และสำหรับด้านหลังที่ทั้งช่วยกรี๊ดและปรบมืออย่างกึกก้องในหัวใจตัวเอง ว่ากรี๊ดในใจนะฮะ เอ้า เซ็น ขึงให้หน่อยฮะ ช่วยขึงให้ผมที โอเค อันนั้นลายเซ็นใครครับ อ๋อ โอเค ขอบคุณมากๆขอบคุณครับ
ครับผมก็เดินตามอยู่นั่นแหละครับ มีอะไรที่จะบอกเล่า90ก็ว่ากันไปนะลุงนะ เพราะว่าคงหมดหน้าที่ของเราแต่เพียงเท่านี้ เพราะว่าต่อไปเนี่ยตายเนี่ยมาลอยคออยู่ข้างเวที
รอคอย
รอคอยอยู่ข้างเวที
ได้ข่าวเมื่อกี้จะเล่นไปทีแล้วใช่ไหมครับ
เล่นไปแล้วเล่นอีกได้
ไม่มีใครมาพูดช่วย
พอมีฮานิดนิด อ่ะเดี๋ยวฝากอัลบั้มมาในการออฟ
ขอเชิญทุกท่านพับกบ
อะไรนะ
เอาบ้างผมเอาบ้าง
เล่นอะไรเนี่ย
ไม่น่าเลย
อะไรนะอะไรนะพับกบอะไรนะ
ล้อเล่น
เล่นได้เล่นได้
โอเคครับผม
ครับครับคนหน้าตาดีเล่นก็ไม่น่าเกลียด
ก็ <laughs> เอาเป็นว่านะครับผม ก็ทุกๆเพลงที่ตระเตรียมมาในวันนี้ก็เตรียมมาอย่างดีนะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย รักและเป็นกำลังใจให้กับอ๊อฟ ศุภณัฐแบบนี้เรื่อยๆและตลอดไปแล้วกันนะครับเพราะว่า ล่าสุดนี้กำลังจะเข้าห้องอัดแล้วนะครับยังไงฝากเอาไว้ด้วยมีอัลบั้ม2เมื่อไหร่ก็อุดหนุนกันด้วยแล้วกันครับ
ครับ คือที่แน่ๆถ้ารักอ๊อฟจริงๆก็ต้องให้ซื้อของแท้
ครับผม
อย่าไปซื้อของก๊อป
ใช่
นะฮะเพราะว่ากว่าที่ศิลปินจะทำอัลบั้มเพลงมาต่อละชุดเนี่ยใช้เวลาบางเพลงบางอัลบั้มเป็นปีนะฮะ
ก็ ต้องนะครับมีจะพูดถึงเบื้องหลังด้วยนะครับที่ว่าแบบต้องคิดกันโอ้ยกว่าจะออกมาได้อัลบั้มหนึ่งเนี่ยเพราะนั้นอย่าไปอุดหนุนเด็ดขาดนะครับของผีซีดีเถื่อนอย่างเงี้ยผมขอเถอะ
ครับผม ครับ ผมขอทำไมครับ
ขอแผ่นหนึ่ง
นั่น นึกแล้วต้องมาอย่างนี้เอ้าโอเคอ่ะโอเคครับผม
โอเคขอบคุณมากงั้นก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับถ้ามีโอกาสหน้าปีหน้าได้เจอกันอีกแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ ฮะ
นะฮะคุยกับทางผู้ใหญ่แล้วว่าโอกาสหน้าเราเจอกันแน่นอนกับปีหน้า
ครับ
เป็นกำลังใจให้ผมอีกครั้งแล้วกันครับเพราะนั้นวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ
ครับขอเสียงปรบมือนะฮะอ๊อฟปองศักดิ์ครับ อ๊อฟปองศักดิ์อะไรวะเฮ้ย อ๊อฟปองศักดิ์ไหนแล้วเอาตังค์ล่วงเอา เอาไปเอาไม่แบ่งสัก20แล้ว โอเคครับไม่เป็นไรผมพูดเล่นท่านผู้เกียรติครับก่อนที่จะพบกับศิลปินต่ายอรไทยเนี่ยนะครับผม มี